สตรีมเมอร์สาวฟิลเตอร์หลุด ความลับของนางฟ้าที่อยู่ใกล้ตัว ความจริงที่น่าตกใจและเป็นเรื่องสนุกสนานที่เราเคยคิดไม่ถึงว่าจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเราได้ วันหนึ่งนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของนายวายชายญี่ปุ่น อายุ 30 ปีที่เพิ่งเผลอเห็นความจริงของพี่สาวของเขาที่เป็นนางฟ้าสตรีมเมอร์ที่มีชื่อเสียงอย่างไม่คาดคิด นายวายที่มีครอบครัวทำธุรกิจร้านขายเนื้อพ่อแม่ยุ่งกับงาน จึงไม่ได้สนใจลูกๆมากเท่าไหร่พี่สาวของเขาเป็นนักแบดมินตันระดับชาติแต่หลังจากเรียนจบก็ไปทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งมีรายได้น้อย และบ่นเรื่องเงินเสมอๆจนเขาต้องหาอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ แต่ว่า ความจริงที่น่าตกใจก็เกิดขึ้นเมื่อวันหนึ่งที่พี่สาวของนายวายขับรถสปอร์ตสีแดงมาที่บ้าน ซึ่งเป็นรถใหม่ที่เธอเพิ่งซื้อมาทำให้ครอบครัวตะลึงและสงสัยว่ามาจากไหน นายวายยังสังเกตว่าพี่สาวของเขาเปลี่ยนไปมาก จากเดิมที่แต่งตัวง่ายๆ ก็เปลี่ยนเป็นสไตล์ที่มั่นใจและเรียบร้อยขึ้นจนเขาสงสัยว่าพี่สาวไปทำอะไรมาก แต่ความจริงที่น่าตกใจกว่านั้น ก็คือวันหนึ่ง เขากำลังดูไลฟ์ของสตรีมเมอร์สาวที่เขาติดตามอยู่เป็นประจำก็เกิดขึ้นสิ่งที่ไม่คาดฝัน ฟิลเตอร์ของสตรีมเมอร์สาวเกิดขึ้นผิดพลาดทำให้ใบหน้าที่แท้จริงถูกเปิดเผย โดยไม่ตั้งใจและคนที่ช็อกยิ่งกว่าก็คือนายวายเพราะภาพที่ปรากฏบนหน้าจอคือพี่สาวของเขาเอง นายวายตกใจและไม่เชื่อตามตาว่าพี่สาวของเขาจะเป็นนางฟ้าสตรีมเมอร์ที่มีชื่อเสียง ซึ่งเขาติดตาม และสนับสนุนมาอย่างยาวนานจนเขาไม่คิดไม่ฝันว่าพี่สาวจะเป็นนางฟ้าที่อยู่ใกล้ตัวและเจอหน้ากันทุกวัน เมื่อความจริงเปิดเผยพี่สาวยอมรับว่าเธอเป็นสตรีมเมอร์คนดัง และชวนนายวายมาช่วยถ่ายและทำงานเบื้องหลังด้วยกัน นายวายยอมรับว่าเขาช็อกสุดๆกับความจริงที่ค้นพบแต่เขามีความสุขที่ได้เห็นพี่สาวที่มีชีวิตชีวาขึ้นมากๆ และดูกระตือรือร้นมากขึ้น และนี่คือเรื่องราวของความจริงที่น่าตกใจ และน่าสนุกสนานที่เราเคยคิดไม่ถึงว่าจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเราได้ แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร คิดว่าพี่สาวของนายวายทำถูกหรือผิด มีความคิดเห็นอย่างไรกับการทำงานของสตรีมเมอร์ มาพูดคุยกันในกลางคนเลย